ระคาถาชิน,นะบัญชรสมเด็จพระพุทธาจยา์โตพมลังศีวัดละคังโคสิตารามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะญายะเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายามะราชาโนท้าเวสวุวรรณโนมรานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจะตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกะลาทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตกเกตเตมุนิสลาศีเสปฏิตโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังคโคปฏิโตไมหังอุเลสภะคุนากาโลหาทะเยเมยอนุรุธโธสารีปุตโตจทะทกคินเนโกนทันโยปฏิภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทกคินเนสวเรณไมหังอาสุงอนันทะลาหุโล กัสโปจะมหานาโมอุภาสูงวามะโสตะเกเกสันเตปิิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมาละกัสโปเถโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจะอุปอาลีนันทะสีวลีเทลาปัญจิเมชาตานราเตติลากามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารัตนังปุรโตอาสิทักคิเนเมตสุทกังท่ชาชักังปติโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมละปลิตันจอาตาาติยะสุทกัง อากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาละสันธิตาชินานาวาลสุญยุตาตาสตปากาละลังกาตาวาตะปีตาทิสัญชาตาภาหิระชัตตุปัทวาออเสสาวินยังยันตุอานันตะชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญเชล ชินาปัญชาลามาจัมหิวิหะลันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลาลโยสัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเชล 对。E